สวัสดีค่ะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย มาเลาะเก็บมะเขือ ทำน้ำพริกกินกัน น่าจะน้ำพริกปลาทูนะ น้ำพริกปลาทู โอ้ย เก็บมะเขือกัน เก็บมะเขือกัน ลายตาหน่อยเด้อ ถือกล้องเองเก็บเอง แล้วก็ไม่ค่อยถนัด หาผัก หาผักลวกจิ้มน้ำพริก ไอ้ยา โอ้ย เหนียวจัง หักเลย มาเก็บมะเขือให้หน่อย เก็บมะเขือให้หน่อยค่ะ ไม่ถนัดเลยค่ะ ตอนเช้าๆ บรรยากาศเช้าๆ นะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย มะละกอสุกก็เต็มสวน ใส่ไหม ใส่ในถุงนี้ก็ได้ มะละกอสุกในบ้านที่เก็บไปเมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ตรงโน้นเก็บมาหมดแล้ว แต่เมื่อกี้ดึงมันหักเป็นกิ่งเลย เพราะมือไม่ว่าง มือไม่ว่าง ปลูกก็ปลูกแล้วให้เก็บให้กินอีก <laughs> อีกนิดเดียวที่เขาจะพูด <laughs> แอบยิ้ม แอบยิ้ม <laughs> ปลูกก็ปลูกให้แล้ว ยังต้องให้เก็บให้กินอีก มาเก็บพริกก่อน จะตำแจ่วนะนี่ ตำแจ่ว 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 ก่อน วางก่อน วางก่อน ข้อมือไม่แข็งแรงพอ ข้อมือไม่แข็งแรงพอ ข้อมือไม่แข็งแรง พริก อุ้ย หน่วยงามมากเลย งามจริงๆ อ้วนเหมือนติ๊กเลย อ้วนเหมือนติ๊กเลย งามมาก งามมาก อันนี้คือปลอดสารเคมีนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็ไม่ได้กิน ได้กินนิดนั้นหน่อยก็ตาย แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเอาขี้เถ้าถ่านนะคะ มาจัดการ ทั้งรด ทั้งรดน้ำ ทั้งเอาผสมน้ำรด แล้วก็เอามาโรยขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้า มันงามมาก ปลอดสาร ปลอดสารเคมีทุกอย่างในสวน เพราะว่าติ๊กไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็น้อยที่จะใส่ปุ๋ยเคมี เราทำน้ำหมัก พอตื่นเช้ามาติ๊กก็เอาน้ำหมักจากไอ้ โอ้ ร่วง ร่วง ไม่ได้มาเก็บ น้ำหมักจากเถ้าถ่าน มาลดมา อุ้ย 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 พริกงามมาก พริกงามมาก ขออภัยนะ ตาลายหน่อย ไม่ได้มืออาชีพโดยตรง มือสมัครเล่น อยากทำคลิป มือสมัครเล่น งาม ถ้ารู้ว่ามันได้ผลอย่างนี้ ติ๊กคงจะปลูกเยอะนะ เดี๋ยวรอบหน้าก่อน ไปซื้อกล้าพันธุ์ก่อน เพราะว่าเพาะเองก็คงไม่ทันอะ แล้งนี่ กว่ามันจะได้กล้าพันธุ์นะ โอ้ งามมาก ติ๊กไม่รอสุกนะคะ เพราะติ๊กชอบเอาไปตำแจ่วแบบนี้ สีแบบนี้แหละ ไม่ต้องรอสุก อุ้ย ร่วง ร่วง ตอนแรกว่าจะทำอันน้ำพริกจี้ล้อ จี้โปม แต่เราไม่ว่างขุดให้ ติ๊กขุดไม่ได้หรอก <laughs> เอาตัวเองไม่รอดมานั่งขุดอีก โอ้ แย่เลย นี่ นี่ ต้นโน้นอีก เดี๋ยวรอมันสุกค่อยมาเก็บ เก็บพอ เดี๋ยวมันจะร่วง เก็บต้นนี้อีกสักนิดหน่อย สักนิดหน่อย ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขายนะคะ เอาบรรยากาศมาฝาก พริกงามๆ มาฝากนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กด้วยนะคะ นี่อีก ปลา ลูกบักใหญ่ ลูกบักใหญ่ เดี๋ยวรอมันสุกอีกหน่อย เอาบรรยากาศในสวนมาฝาก กำจัดไผ่เสร็จปุ๊บเนี่ย เริ่มปลูกของแล้ว อีกหน่อยมันจะงามมาก เพราะว่าดินขุยไผ่แล้วก็ดินที่เผาไปนะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบแดง ลงไว้เยอะเหมือนกันนะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาฝากนะคะ นี่ บรรยากาศในสวนมาฝาก ติ๊กอะไรก็ถ่าย อะไรก็ขาย ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ